สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยวิทยาลัยพาณิชยการบางนาค่ะ เปิดศูนย์ CVM และ Excellence Center สาขาธุรกิจค้าปลีก พัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ นายยศพลเวนุโกเศศรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์บริหารเครือข่ายการผลิต และพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาหรือ CVM และพิธีเปิดศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา Excellence Center สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก โดยมีนายวรรณยุทธจิตสมุทรผู้อำนวยการวิทยาลัยพาณิชยการบางนากล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมในพิธีค่ะ โดยท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า การพัฒนาสถานศึกษาอาชีวะ โดยเน้นการใช้วิทยาลัยเป็นศูนย์กลาง ในการจัดการศึกษาวิชาชีพ ที่จะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนร่วมกันพัฒนา มีเป้าหมายคือคุณภาพของผู้เรียนอาชีวะเป็นสำคัญ โดยกำหนดนโยบายการจัดการศึกษาให้มีการจัดการศึกษาเพื่ออาชีพ และสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยการปรับปรุงหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัย สอดคล้องกับกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ หรือ NQF และกรอบคุณวุฒิอ้างอิงอาเซียน หรือ AQRF การจัดการเรียนการสอนด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย และสอดคล้องกับเทคโนโลยีปัจจุบัน พัฒนาครูให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพ ตลอดจนการขับเคลื่อนศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาจัดการอาชีวศึกษา ให้สอดคล้องตามบริบทเชิงพื้นที่ และตรงกับความต้องการของประเทศ ให้ผู้จบการศึกษาระดับอาชีวศึกษามีอาชีพ และมีรายได้ที่เหมาะสม กับการดำรงชีพและคุณภาพชีวิตที่ดี มีส่วนช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลก โดยวิทยาลัยพาณิชยการบางนานะคะ จะเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนการผลิตและพัฒนากำลังคน อาชีวศึกษา สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก โดยใช้พื้นที่ในสถานศึกษาจัดเป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกทักษะอาชีพ มีศูนย์บ่มเพาะงานการค้าและงานบริการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจค้าปลีก เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสนับสนุนส่งเสริมภาคีเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษา ตลอดจนการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และตอบสนองความต้องการของชุมชน สังคม และยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ตลอดจนเป็นสถานศึกษาแห่งความสุขต่อไปค่ะ
พณิชยการบางนานะครับที่ได้มีการเปิดหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจค้าปลีกและที่สำคัญเนี่ยได้มีการเปิดศูนย์ CVM นะครับซึ่งเป็นศูนย์บ่มเพาะความเป็นเลิศทางด้านธุรกิจค้าปลีกซึ่ง มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับกับการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนเพราะว่าจะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ 1 2 ก็คือมีภาคภาคีเครือข่ายของภาคผู้ประกอบการที่มีความเชี่ยวชาญได้เข้ามาช่วยกันในการที่จะพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนและที่สำคัญคือเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆนะครับที่เรียนทางหลักสูตรวิชานี้นะครับได้ใช้เป็นศูนย์บ่มเพาะศูนย์ฝึกประสบการณ์นะครับที่จะทำให้เขาสามารถที่จะออกไปแล้วก็มีสมรรถนะนะครับในการที่จะปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจค้าปลีกได้อย่างดีเยี่ยมนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็การพัฒนาต่อยอดเนี่ยคงจะมีการพัฒนาหลักสูตรควบคู่ไปกับภาคทวิภาคีนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมยกตัวอย่างเช่นว่าจะเป็นของ ปัญญาภิวัฒน์นะครับเจริญโภคภัณฑ์ CPO นะครับหรือแม้แต่อื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราได้ช่วยกันเพื่อที่ให้การเรียนการสอนเนี่ยมันสามารถปรับบริบทได้ทันกับ ยุคสมัยที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ขอยืนยันนะครับที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับวิชาธุรกิจค้าปลีกเป็นอย่างดียิ่ง